สวัสดีค่ะ
ไทเกอร์
ไทเกอร์นอน
เขาบอกนี่
เอวัง บอกตาลืมไม่ขึ้นสัก10 นาทีเขาบอก
เดี๋ยวมาตรงนี้เปล่าพี่ ตรงใกล้ๆไหมผสม
ฮะ
ตรงใกล้ๆไหม
โอ้ ตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไรลุงที่เฮ็ดหยัง
มันอยู่ไกลไหมล่ะ
โอ้ไม่ไกลหรอกแหมทำที่อื่นยังไกลกว่านี้
เนาะ
อืม หนึ่งเด้อแป๊บนึงเด้อเสิร์ฟแป๊บนึง ดูดิบผิดมันก็ดูไม่ได้
อืมจ่าเอ็มอยู่นู่น
ใจเย็นต้อนรับไป เทไหม คอยถอดถุงเท้าแล้ว
นี่ต้องใส่บูท
ลุงบอกซ่อนไว้เยอะๆเลย ไปเลย ไม่นั่นแหละ
เมื่อกี้แอนทำยังไง
ทำคนเดียว
นมโตพี่ ชักไปชักมานมโต
โอ้นั่นแหละไม่ต้องทำศัลยกรรมเลย ไม่ต้องทำศัลยกรรม
เอาไว้ไง ไปไหน
สองสามเดี๋ยว ลืมโอ้ยยังไม่ได้ปล่อย
ลืมไปมัน
เดี๋ยวใส่หนึ่งก็ไม่ใส่แล้วเล่นใส่สอง
ฮะ
กลามขึ้นพอดี
นี่แหละกล้ามใหญ่หน้าท้อง อ่ะไปไหนแล้ว
ไปแล้ว
เผลอแป๊บเดียว
เจ้าไปแล้ว
หายวับเลย
ไม่เป็นไรหน่วยตาดีเราส่องอยู่ เดี๋ยว แต่งน้ำก่อนแต่งน้ำแต่งน้ำ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งหนึ่งสองสาม
ทำไม โอ้สงสารกระแป๋งยังเลยว่ะ อ่ะลูกลมเป็นไรนะ นั่นหน้าเจ้าอ่ะ
ทำไม ไหน
นั่นแหละกระแป๋งดำอ่ะ
ไม่ได้เป็นไร
นี่ไงเอามาเปลี่ยนลูกนี้ ดูดิ
มันใช้ได้ก็ใช้ไป ไม่ได้ใส่ปูนไม่ใส่ โอ้ ไม่อยากอยู่เลย ตริงตริงตริง ตรงนี้น่าจะมีน้ำ หนึ่ง หนึ่งสองสาม โอ้ใส่ทางนี้มั่งได้มั่ง
ฮะ
ทางนี้เลยได้ทำงานอยู่
ยังไม่หมดเนี่ย
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม อู้มีทอง
ทองก็เอาเลย อย่าบอกให้มันเปลี่ยนขากัน
ฮะ
เจ้าอย่าให้ตกใจขนาดนั้น ไม่รู้ แป๊บนึงดิ
นึกถึงตอนที่อยู่ตรงนั้นเลยนะ
เออ แทบจะไม่ทันนะ
ฮะ
ร่อนแทบจะไม่ทันนะ
อืม
เพราะเขามาแรงเนาะ
อืมอันนี้สองสาม
ห นึ่งสอง มาแรงจนเขาไม่แรงทางโค้ง
อืม
ครับ
เอาลงมาไหม
เห็นไอ้ดำมันเก็บไว้เมื่อกี้ตรงนั้นหรือเปล่าตอนนั้นน่ะ
เอ้ย หนึ่งสองสาม เดี๋ยวไปดูก่อนนะ
แค่ร่อนทรายกินเป็น10 นาที โอ้ คลิปนี้ก็มาช่วยแอนร่อนทรายนะคะทีเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ